อ่ะสวัสดีครับทุกคน อันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปการ สอนวิธีการอัดหน้าจอสำหรับ iOS นะครับ ก็คือ iPhone นั่นเองนะครับผมสำหรับ iPhone เนี่ยนะครับ ก็ เมื่อก่อนนะฮะมันจะไม่มีการอัดหน้าจอนะครับผม ก็จะต้องใช้แอปพลิเคชันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราสามารถที่จะ อัดหน้าจอจากแอปพื้นฐานของ iPhone ได้เลยนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เรานะครับไปที่ Setting นะครับผมอ่ะเดี๋ยวนะครับ เราสไลด์จาก จากด้านล่างเนี่ยนะครับ จากปุ่ม Home ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับมันจะมีปุ่มแดงๆที่กระพริบอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือปุ่มสำหรับอัดหน้าจอนะครับ ซึ่งผมได้ติดตั้งแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะสอนวิธี ดึงปุ่มนี้ขึ้นมานะครับสำหรับคนที่ไม่มี แอปนี้นะครับ ไม่มีโปรแกรมตัวนี้ติดเครื่องนะครับผม ขั้นแรกนะครับให้เราไปที่ Setting นะครับผม เมื่อเราไปที่ Setting แล้วนะครับ มันจะมีปุ่มเห็นไหมครับ มี General ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่ม Control Center ตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่ Control Center นะครับผม เมื่อ เข้าไปที่ Control Center แล้วนะครับ มันก็จะมี สอง ปุ่มให้เลือกนะครับ Access with App ตัวนี้สีเขียวๆนี่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับผม ก็ไปที่ Customize Control นะครับ ที่ผมกำลังกดตรงนี้นะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็น Customize Customize ก็คือประมาณปรับแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เห็นไหมฮะ มันจะมี Include แถบด้านบนอยู่ สาม ตัวนี้นะครับ มี Screen Record Camera แล้วก็ Note แล้วก็มีเลขลบสีแดงๆอยู่ข้างหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าเราแตะปุ่มลบก็คือ remove ออก ลบออกจาก ที่เมื่อกี้เราสไลด์ขึ้นมาจากหน้าหน้า Home นะครับ เราลบออก อ่า อันนี้เราลบออกเหลือแค่ Screen Record นะครับ เราก็ลบ Screen Record ออกสำหรับคนที่ยังไม่เคยติดนะครับ มันจะไม่มี Screen Record มาให้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้คือ ตอนนี้ถ้าเรากลับไปที่หน้าจอเมื่อกี้เราจะไม่มีการบันทึกหน้าจออะไรเลยนะครับ เนื่องจากว่าเราลบแอปมันออกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาเลือกนะครับ มันก็จะมี ปุ่มแรกก็คือปุ่ม ปุ่ม Home หรือปุ่ม ช่วยเหลือคนพิการนะครับ ที่มันจะมีปุ่มอยู่ด้านหน้าเวลาเรากดแล้วก็จะขยายออกมาหลาย ๆ ตัวนะครับ ก็เอาไว้รักษาปุ่ม Home นะครับ ไม่ให้ปุ่ม Home เนี่ยมันพังเร็วนะครับผม ปุ่มที่สองก็เป็นปุ่มนาฬิกานะครับ ตัวนี้นะครับ ปุ่มนาฬิกาครับผมสำหรับคนที่ จะชอบตั้งนาฬิกาปลุกบ่อยๆนะครับ เราลองใส่ไปดูสินะครับ ปุ่มนี้เราใส่กล้องถ่ายรูปเข้าไปนะครับผม ใส่ ปุ่มนี้ก็คือปุ่มไม่ให้รบกวนนะครับ ก็คือเวลาเราจะนอนหรือว่าเราจะขับรถนะครับ เวลามีเสียงมีสายเข้ามามันก็จะไม่ดังนะครับผม แล้วปุ่มสุดท้ายก็ ปุ่มอีกอันนึงที่เราจะใช้เราลอง Screen Record เข้าไปนะครับ เมื่อเราใส่ Screen Record ไปแล้วนะครับผม เราก็ออกจากหน้า Control เลยนะครับ กดปุ่ม Home ทีเดียวเลยนะครับ ออกจากหน้า Control Center Control เลยนะครับ Customize Control นะครับผม แล้วเราก็สไลด์ขึ้นจากปุ่ม Home ขึ้นมา เห็นไหมครับ มันจะมีปุ่มนาฬิกาปลุก มีกลุ่ม ปุ่มนาฬิกากดนะครับ ปุ่มกล้องถ่ายรูปนะครับ ปุ่ม ขณะขับรถนะครับผม แล้วก็มีปุ่ม อ่ะขอโทษครับ เมื่อกี้ไปกดโดนนะครับ ปุ่ม Recorder เมื่อเรา Record แล้วเห็นไหมครับ ด้านบนมันจะบอกมันเริ่ม Record นะครับผม เราก็อัดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ อัดไปเรื่อยๆอย่างนี้ เราจะอัด YouTube อัดอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าจะอัดการสอน สอนอะไรสักอย่างในมือถือก็ได้หมดเลยนะครับผม เราลองมาปุ่มนาฬิกานะครับ เนี่ยเมื่อเรากดปุ่มนาฬิกาปุ๊บมันก็จะขึ้น ขึ้นแอปนาฬิกาปลุกให้เราเลยนะครับผม ซึ่งมันจะสะดวกมากๆสำหรับคนที่ ขี้เกียจเข้าไปในมือถือเนาะ ก็ ทำทุกอย่างจากตรงการสไลด์ปุ่ม Home ขึ้นมาได้เลยนะครับผม ก็อย่างถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับ มันก็จะมีให้เลือกโหมดเลยนะว่า take selfie หรือว่าอัดวิดีโอ หรือว่าถ่ายภาพบุคคลอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมีเรื่องให้เลยนะครับผม เมื่อเรา อัด อัดตรงเมื่อเรากดปุ่มอันนี้แล้วนะครับ มันก็จะเข้าสู่โหมดถ่ายรูปเลยนะครับผม ก็ยังไง เมื่อเราอัดเสร็จแล้วนะครับ ทุกอย่างที่เราอัดเสร็จแล้วให้เรากดปุ่ม Record แดงๆนี้นะครับ พอกดปุ๊บมันก็จะใช้เวลาประมาณ ห้า วิถึง สิบ วินะครับ ในการที่จะ หยุด แล้วก็บันทึก วิดีโอที่เราอัดนะครับ ไว้ในมือถือเราแล้วเราก็นำไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ ครับผมฝาก อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการใช้งานมือถือใช้งานอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณมากครับผม